สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีกุมในเดือนมิถุนายนครับ
ดูดวงความรัก
สำหรับการดูดวงราศีในเดือนนี้นะครับคุณเต้พลังใจก็ขอแนะนำไพ่ก่อนนะครับซึ่งในครั้งนี้เป็นการจัดสำรับไพ่ใหม่นะครับเราจะมีไพ่เตโรกานะเพิ่งจะได้มาใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆนะครับแล้วก็เป็นไพ่ยานโรคไพ่สุขีนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับเราดูกันว่าความรักของชาวราศีกุมคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างดูซิว่าพื้นดวงเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่มีแต่ความวาดฝันมีแต่ความคิดมีแต่จิตใจที่จะต้องใช้อาศัยการเรียบเรียงความรู้สึกเรียบเรียงความต้องการเรียบเรียงความสิ่งที่มีสิ่งที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดียิ่งขึ้นนะแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในตัวของมันเองด้วยเช่นกันไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์พระเสาร์หมายถึงปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมันต้องตะลุยและต่อสู้ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่รบกวนสมองรบกวนความคิดรบกวนความรู้สึกของตัวเราก็ต้องหยุดถอยลงบ้างแล้วก็อย่าหวนคิดอย่า ติดตรึงจิตใจในอดีตตัวเองจนเกินไปนะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่ว่ากำลังใจของตัวเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ต่อสู้ในวันข้างหน้าอย่างไรในเรื่องของความรักนะแล้วก็การที่เราคิด ความวาดฝันอะไรหลายอย่างเนี่ยไม่ใช่สิ่งผิดแต่เป็นสิ่งที่เมื่อวาดฝันไปแล้วมันเกิดความคาดหวังและเกิดความทุกข์ตามมาอันนี้ต้องระวังด้วยเช่นกันอ่ะดูสิว่าสำหรับคนโสดสนิทเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ ความคิดที่จะต้องใช้อาศัยความหนักแน่นนะไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่ธรณีเนี่ยต้องมีความหนักแน่นทางจิตใจหนักแน่นความจิตทั้งจิตทั้งใจทั้งทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความชัดเจนนะกับตัวเองเพราะถ้าหากเราไม่มีความหนักแน่นความทุกข์อะไรต่างๆมันถาโถมมาจิตใจของตัวเราในเรื่องความรักที่มันมีทั้งความคิดมีทั้งความเครียดมีทั้งจิตใจหลายสิ่งหลายอย่างมันต้องใช้อาศัย ความเข้มแข็งทางจิตใจ ค่อนข้างเยอะนะดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องใช้อาศัยการตริตรองใช้อาศัยความคิดวิเคราะห์ให้มันดียิ่งขึ้น อ่ะดูสิว่าเราจะจัดการแก้ไขสิ่งเหล่านี้อย่างไรได้บ้าง ในเรื่องของความรักนะต้องปรับความเข้าใจเรื่องของตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญเรื่องของคนเข้ามามันก็มีบ้างมีการพูดคุยมีการไปพบปะมีการไปพบเจอทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้หมดแต่ว่าเราต้องจัดการในเรื่องสิ่งที่อยู่ภายในของตัวเราเนี่ยให้ชัดเจนก่อนที่จะเริ่มต้นความรักนะให้มันเกิดขึ้นก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการอย่างไรมากกว่าดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการ control ความรู้สึก control ตัวเราและจะทำให้เรามองเห็น ทุกสรรพสิ่งเนี่ยให้มันมีความชัดเจนนะในเรื่องของปัญหาความรักในเรื่องของปัญหาชีวิตปัญหาเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้นั้นไม่ให้มันผสมปนเปกันไปในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหรือความรักที่จะกำลังมีเข้ามาจะได้ ให้มีเข้ามาอย่างรอดพ้นปลอดภัยนะให้มีจิตใจที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดสนิทเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆจัดการเรื่องของความรู้สึกเรื่องของตัวเราเรื่องของจิตใจนะมันจะได้แยกแยะอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่มานั่งคิดมากนะคิดลบกับตัวเองจนเกินไปนะต้องใช้อาศัยจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่าสำหรับคนที่ถูกบอกเลิกรานะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจที่จะต้องเยียวยากันไปนะในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นพระกาลนะพระกาลนะกาละคือพระกาลเวลาต่างๆจะช่วยเยียวยาตัวเรานะแต่เวลาบางครั้งมันก็ทำให้กลืนกินจิตใจของตัวเราได้ด้วยเช่นกันอย่างนั้นมันเป็นการที่เราต้องปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดขึ้นปล่อยวางกับสิ่งที่เป็นปล่อยวางกับสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วอยู่กับปัจจุบันและเราจงมองให้เห็นเป็นสติและก้าวเดินต่อไปสู่อนาคตที่ดีในเรื่องของความรักของเราไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นก็ปล่อยวางกันไปดูซิว่าความรักเดิมๆเก่าๆเนี่ยมันจะโอกาสกลับมาไหมและเราทำยังไงเนี่ยไพ่ขึ้นไว้ตัดขาดเลยนะตัดขาดตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าบางอย่างมันหมดวาระกรรมนะไพ่ขึ้นเป็นพญายมราชหมดวาระกรรมกันแล้วนะถึงเวลาพระกาลพญายมมาซ้อนกันแบบนี้มันหมายถึงหมดเวลาที่มันเป็น คู่เวรคู่กรรมกันแล้วนะมีเวลาเป็นเวลาที่เราต้องปล่อยวางแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นได้แล้วนะครับดูซิว่าในเรื่องของความรักใหม่ๆจะมีเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องจัดการแก้ไขและบริหารจัดการในเรื่องของจิตใจของตัวเรานะให้มันมีมากพอก่อนแล้วก็ในเรื่องความรักมันจะ มุ่งตรงเข้าหาตัวเราเองไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องความรักใหม่ๆมันย่อมมีมาในสิ่งที่มัน เป็นเวลาที่เหมาะเป็นเวลาที่ควรแต่ดังนั้นตอนนี้สิ่งสำคัญที่เราต้องเยียวยาจิตใจของตัวเราให้พร้อมก่อนดีกว่านะเรื่องความรักใหม่ๆเมื่อถึงเวลาของมันก็จะมีมาเข้ามันเองนะมันจะมีมาของมันเองไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความมั่นคงทางจิตใจของตัวเราไม่ต้องไปคิดถึงอดีตนะไม่ต้องไปส่องเฟซเขาไม่ต้องไป ไปอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรอย่างไรเราตัดขาดแล้วก็มุ่งสู่ในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของเราดีกว่าหาความสุขให้กับตัวเองดีกว่าอย่าไปอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วจงอยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่มีที่เป็นนะจะได้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปเสียทีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกราเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือมันค่อนข้างที่จะต้องเยียวยาจิตใจเพื่อจะไปสู่ทิศทางหรือไปต่อและเมื่อเราปรับจิตปรับใจได้เรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องความรักมันจะกลับคืนฟื้นคืนด้วยตัวของเราเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีที่เป็นมันสามารถจะผ่านพ้นได้ด้วยตัวของเราเองนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะไม่ต้องไปคิดมากมันผ่านไปได้ด้วยตัวของเราเองด้วยเช่นกันนะครับ โอเคเรามาต่อสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้เป็นอย่างไร สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจที่จะใช้อารมณ์เยอะนะใช้อารมณ์เยอะมากก็ต้องระวังต้องใช้สตินิดหนึ่งบางอย่างมันก็เกือบจะถูกต้องแล้วแต่บางทีเราเหลืออดเหลือทนแล้วมันก็ทำให้เป็นการตัดสินใจที่ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจให้มากๆเพราะว่าต้องใช้สติใช้สมาธิใช้จิตใช้ใจให้มีความมั่นคงมากกว่านี้นะดังนั้นมันทำให้ตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องการใช้อารมณ์ในเรื่องของการออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเลยโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังมันทำให้มันเกิดการที่ ค้างคาใจของตัวเรานะต้องระวังตรงนี้เช่นกันดูซิว่าเราควรจัดการแก้ไขอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของมันฝืนทนนะเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะที่กำลังดื่ม น้ำพิษเข้าสู่ร่างกายนะมันเป็นการที่เราฝืนทนและอดทนมานาน และเป็นการที่เราจะต้องอยากที่จะถึงเวลาไปต่อในทิศทางตัวเราได้แล้วนะดังนั้นการที่เราตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบรอบด้านแล้วก็ให้เป็นการตัดสินใจที่เป็นครั้งสุดท้ายนะหากมันเป็นไปได้ก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผลในเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจะเดินออกหรือว่าจะไปอย่างไรก็จงใช้สติให้มากๆเข้าไว้ดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นว่าความใจเย็นแล้วก็ ทบทวนเรื่องราวต่างๆก็ย่อมเป็นสิ่งสำคัญให้มันเกิดการตัดสินใจอย่างถูกต้องด้วยตัวของเราดังนั้นไม่ต้องไปกินเยอะคิดมากก็ลุยอย่างเดียวนะหาความชัดเจนหากเราคิดดีแล้ว ตัดสินใจดีแล้วก็จงเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเรานะครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยอยู่ที่ 60% นะคือมันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีแต่ต้องใช้สติเป็นอย่างมากแล้วก็อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาเริ่มมีความชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นด้วยการตัดสินใจของตัวเรานี่แหละนะก็อารมณ์ล้วนๆนะอารมณ์ล้วนๆเลยอย่าให้อารมณ์มาตัดสินอย่าให้อารมณ์มาทำลาย ในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเราก็แล้วกันนะครับโอเคเรามาดูต่อในเรื่องคนมีคู่นะดูซิว่า เจ้าชะตานะตัวเราคิดเป็นอย่างไรในเรื่องคู่ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่เราจะคิด นะทำอะไรบางอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการเริ่มต้นนี่ ไพ่ขึ้นอัศวินนะคือการเริ่มต้นนะไพ่ขึ้นว่าการเริ่มต้นการทำคิดจะทำสิ่งนั้นคิดจะทำสิ่งนี้มาสุดโต่งมากๆก็คิดอะไรทำเลย ไพ่ขึ้นใบนี้หมายถึงการที่มันเป็นความคล้ายๆหายนะนิดหนึ่งนะมันเป็นในเรื่องของการที่เราคิดอะไรแล้วทำเลยคิดอะไรแล้วเนี่ยไม่ปรึกษาหารือไม่ทำอะไรเลยอยากจะทำนู่นก็ทำเลยอยากทำนี่ก็ทำเลยมันทำให้เกิด ในเรื่องของความผิดพลาดที่มาจากการที่เราคิดสั้นๆคิดน้อยไปหน่อยนะทำให้เกิดปัญหาได้ในเรื่องของคู่นะเหมือนเราอยากให้อะไรก็ให้เลยคิดอะไรก็ทำเลยพูดอะไรก็พูดเลยเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องระวังเหมือนกันเอาดูซิว่าคู่เราเป็นอย่างไรคิดอย่างไร ยังดีที่คู่ของเราเนี่ยยังขึ้นนิ่งเฉยนะไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะหมายถึงความนิ่งเฉย ยังไม่ มีการแบบกระทบกระเทือนอะไรมากนักแล้วก็ยังเข้าใจในความที่เราคิดอะไรคิดน้อยนะคิดอะไรไม่เยอะแล้วคิดอะไรทำเลยอะไรเงี้ยมันยังพอให้อภัยกันได้อยู่แต่ว่า ความอดทนบางอย่างมันก็ต้อง มีข้อจำกัดเหมือนกันดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องตรงนี้อาจจะว่าปัจจุบันนะตอนนี้เป็นอย่างไร ในเรื่องความรัก อ่ะก็ยังโอเคนะไพ่ขึ้นเป็นคู่สมพงษ์ ยังสามารถที่จะแยกแยะออกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีไม่ดีอยู่นะดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นแค่สัญญาณเตือนมากกว่าว่าไอ้ความคิดนะการตัดสินใจการกระทำของเราหรืออะไรบางอย่างที่เราคิดจะทำนะตอนนี้ก็ต้องระวังจิตระวังใจระวังคำพูดระวังอารมณ์ของตัวเรานะต้องปักธงแล้วก็ หาเงาสะท้อนในเรื่องของความคิดในเรื่องของคู่ของเราเนี่ยให้ดีดีไว้ก่อนนะอะไรที่เรายังรู้สึกแบบไม่ดียังไงหรือว่าเราปรึกษาคู่หรือว่าถ้าหากเรามีอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรยังไงก็เตือนกันพูดกันคุยกันก็จะเป็นการแก้ไขไปทิศทางที่ดีอาจจะถือว่าสิ่งที่เราควรจะต้องระวังสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขมีอะไรบ้างไพ่ขึ้นมาในเรื่องของความคิดความฝันบางอย่างของเราเนี่ยมันก็มาจากความทุกข์มาจากการที่เราอยากทำให้มันดีขึ้นอันนี้มาถูกทางแล้วแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้อาศัย เหตุและผลและความจำเป็นหลายสิ่งหลายอย่างให้มันถูกการแก้ไขในทิศทางที่ดีดังนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขในทิศทางดีได้นะก็อยู่ที่ว่าจะต้องพูดจะต้องคุยจะต้องจัดการไปด้วยกันนั่นเองดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างเราอยากได้ความเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่ฟังความนึกคิดความคิดเห็นของคู่ของเรานะแต่จริงๆคู่ของเราเนี่ยก็มีความคิดเห็นมีความเป็นผู้ใหญ่ในบางมุมบางด้านดังนั้นหากเราผนวกรวมในเรื่องของความคิดเห็นผนวกรวมในเรื่องของการกระทำการพัฒนาต่อในการดำเนินชีวิตของคู่เนี่ยมันจะดีมากยิ่งขึ้นหากมีการพูดหากมีการเจรจาหากมีการคุยเนี่ยมันทำให้ คู่ของเราดำเนินเดินต่อไปได้ทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะเปอร์เซ็นต์เรื่องของคนมีคู่เนี่ยอยู่ที่ 70% ก็ถือว่าเป็น เปอร์เซ็นต์ที่ดีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โอเคในการจัดการดูแลแก้ไขพัฒนาต่อในเรื่องของคู่ของเราได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะก็เป็นพลังใจให้นะครับ